นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ จากการใช้ชีวิตแต่งแดนแล้วก็การครองเรือนนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้สุขสมหวังทุกๆเรื่อง แต่ขอให้อย่างเดียวคือ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หลังจากเลิกงานแล้วนะคะ ก็น่านี่เลย หลังบ้านตัวเองเนาะ ก็คืออะไรทุกคน ความร่มรื่นนี่แหละ ทำให้จิตใจเราสงบหลังจากที่แบบว่า ทั้งวันเนาะ ไม่ทำจะมีปัญหาเรื่องงานหรือเพื่อนร่วมงานก็ตาม จบสุดท้ายมาถึงบ้านปุ๊บคลายทุกอย่าง ทุกอย่างจะไม่มีในหัวสมองละ มันก็จะเริ่มแบบชิลๆนะคะ ตอนนี้ก็นั่งกับคุณชายนี่แหละค่ะ นี่เลย สวัสดีครับ <laughs> เขาไม่ค่อยคุยนะคะทุกคน แต่วันนี้ก็คือทำงานที่บ้านก็เลยแบบว่าได้นั่งคุยกันแล้วก็พูดตรงๆเลยว่ามุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบสาวสว่างกับแฟนเนี่ยใช้เวลาด้วยกันเยอะมากที่สุด ในการ อ่า จะบอกว่า ครองคู่กันมาเลยก็ได้นะ เพราะ ส่วนใหญ่เราก็ทำงานทำงานจากเช้าจนเย็นจากเย็น มาถึงเช้าก็มีแฟนนี่จะเข้ากะสามกะแต่ก่อนนี้ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือ เขาทำงานเป็นเวลาแล้วก็พักผ่อนเป็นเวลาสำหรับเราก็ยังทำงานต่อไป เพราะเขาเรียกว่ายิ่งอายุห่างกันเท่าไหร่ การที่มันจะเกี่ยวเนื่องกับการที่เราจะอยู่ด้วยกัน มันก็ค่อนข้างจะน้อยลง แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือจะบอก กันและกันตลอดเสมอมาว่า เธอ เวลาเธอทำอะไร เธอควรคิดเยอะๆนะ อย่า ไปคิดจะเป็นอื่นหรือว่าทำอะไรที่มันแผกผิดแผกออกไป เพราะว่า บางทีน่ะ อ่าแฟนตาซีอ่ะมันก็เห็นได้เยอะ ก็เลยบอกเขาอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีเรื่องบอกเล่าอย่างนี้เยอะ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้แบบชะล่าใจนะทุกคนนะ แฟนเราก็คือแฟนเราก็จริง แต่ถามว่าถึงวันนั้นมาจริงๆ เราต้องทำยังไงบ้าง ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็แค่เตรียมตัวนะ แต่ณโมเมนต์นี้ เราก็ไม่ต้องไปเพ้อฝันอะไรมากทุกคน ก็แค่ว่าอยู่ด้วยกันทุกๆวันให้มีความสุข ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะคะ แล้ว วันนี้ก็มีแบบว่าคือเซอร์ไพรส์มากจากการที่เราทำงานเหนื่อยๆมาปุ๊บเนาะ เอ่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็พูดคุยถึงเรื่องว่า ลูกเด็กเล็กแดงของแมวตัวเล็กๆนะทุกคนออกมาได้เจ็ดอาทิตย์แล้วเราไม่ไม่ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง ก็ให้คนที่เขาแบบว่าคือ adopt adopt adoption หรือว่าคืออ่าให้กับคนอื่นได้สามารถทำเลี้ยงเลี้ยงให้เขาเชื่องแล้วให้คนอื่นรับเลี้ยงต่อได้เขาเอาไปดูแลแล้วก็ให้อาหารแล้วพูดตรงๆเลยว่าก็คือทำการผ่าตัดเพื่อให้เขาแค่มีชีวิตของเขาไปแล้วไม่ให้มีแบบคือลูกเล็กเด็กแดงออกมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันหลายๆอย่างเนาะคือ another option ต้องพูดอย่างนี้เลยคนก็น่าจะเข้าใจนะคะคนที่มีสัตว์เลี้ยงแต่เราก็คือสงสารนะแต่ด้วยความที่มันเยอะเกินทุกคนเราก็แบกรับไม่ได้แต่เริ่มต้นมันก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้วทีเนี้ยด้วยความสงสารของเราเห็นอกเห็นใจเกี่ยวกับเด็ก <laughs> เด็กตัวเล็กๆมาแค่เนี้ยทุกคนมันข้ามมาให้เราเห็นน่ะมันก็น่ารักขนปุยๆนะทุกคนนะพอโตมาแล้วหืมสุดยอดค่ะเฟี้ยวมากเขาก็เลยบอกว่ามาถึงมาถึงบ้านปุ๊บนะฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์เธอเขาพูดอย่างนี้อะไรอ่ะเธออ๋อสิ่งที่เรารอคอยนะไอ้แมวสองตัวน่ะที่แบบซนจอมแก่นน่ะมันหิวมากมันคลานเข้ารังแล้วรังมันล็อกฉันตื่นมาฉันมาเจอฉันนึกว่ารังมันล็อกเพราะว่ามันจะมีตัวเม่นเข้าไปกินอาหารแต่ไม่ใช่นั่นคือแมวจอมซนสองตัวสุดท้ายนะคะที่เราพยายามรอคอยมากรอคอยแบบว่าให้เขาจับได้สักทีเหอะเพราะอะไรเพราะเราจะเคลียร์พื้นที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ตอนนี้นะคะจะทำอะไรมันก็จะง่ายขึ้นแม่สีเทาเขาก็เอาไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแม่ลายเสือเนี่ยไม่ได้เอาไปทุกคนมันจับยากมากเขาเขาเรียกว่ามันมันเป็นแมวป่าครึ่งบ้านครึ่งเนาะมันก็เลยแบบรู้สึกว่าหวงหวงตัวเองแล้วก็ห่วงตัวเองมากจับไม่ได้ค่ะคุณชายนี่โดนข่วนไปหลายที่เมื่อวานเนี่ยคืออยากจะร้องไห้ออกมาเลยเขาบอกฉันเจ็บใจมากเลยอยากจะช่วยเขาทั้งทีโดนข่วนเต็มที่เลยยาวเลยนะทุกคนแต่เขาบอกว่าเธอทาแผลเรียบร้อยล้างแผลหรือยังล้างเรียบร้อยแล้วตอนนั้นไม่ต้องเป็นห่วงก็ยังดีที่ว่าเขาได้รับวัคซีนทุกคนถ้าไม่งั้นก็คือจบเห่เลยค่ะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าแมวที่บ้านเรายังไม่ได้ไปฉีดยาแล้วก็ยังไม่มีไมโครชิปทุกคนยังไม่มีชิปตัวนี้อ่ะเข้าใจปะมันก็ไม่ใช่ของเราตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วก็เลยแบบว่าอยากจะจับไปแล้วก็คือทำทำหมันให้เขาเพื่อหนึ่งการเลี้ยงเลี้ยงดูนี้มันจะง่ายขึ้นแล้วก็ เอ่อถ้าเราไม่อยู่เขาก็จะอยู่บ้านเขาจะไม่ออกไปแบบซนแล้วก็ไปจ้ำจี้จ้ำไชกับตัวอื่น <laughs> มาที่บ้านอย่างเงี้ยเออนั่นคือเราคิดรอบคอบแล้วว่าเราต้องเอาใจใส่สักนิดนึงถึงเราจะมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าเราให้เขาเกิดมาอยู่ณจุดนี้เราก็ต้องดูแลเขาอืมแล้วดูแลยังไงไม่ให้ลำบากเราด้วยแล้วก็ไม่ให้เขาลำบากด้วยก็เลยคุยกันกับแฟนก็เลยให้เขามาเอาไปทุกคนแฟนน่ะบอกเลยเสียดายมากไอ้สองตัวสุดท้ายนี่คือมันน่ารักมันตัวโตแล้วเนาะมันโตกว่าเพื่อนแล้วขนปุยๆสีเทาอ่ะทุกคนสีเทาแมวสีเทาตาสีน้ำเงินให้คิดสภาพดูมันกำลังน่ารักอ่ะกำลังน่ารักแต่ว่ามันออกลูกครึ่งเกินมันครึ่งป่าเกินนะคะแล้วทีเนี้ยเราพยายามจับมันแล้วจับหลายรอบมันก็ไม่ให้จับมันก็คือจะแข่แข่แข่อย่างเดียว <laughs> ก็เลยปล่อยเลยตามเลยนี่แหละค่ะทุกคนชีวิตของเราคือคู่ชีวิตสามีหลังนะคะเมียไทยเนาะถามว่าอยู่ด้วยกันนี่เข้าใจกันไหมไม่เคยเข้าใจกันสักเรื่องพูดตรงๆนะอยู่ด้วยกันบางวันเนี่ยคือแมวเนี่ยยังบอกว่าเป็นน้อง <laughs> เพราะว่าข่วนกันเยอะเหลือเกินเขาไม่ค่อยพูดแต่ว่าเขาเป็นคนที่นิ่งแต่คือหืมจับฉันไม่ได้นะเธออะไรตรงน้องเนี่ย <laughs> เราก็เข้าใจนะโมเมนต์ที่เราอยากจะคุยกับเขาแต่เขาไม่ยอมคุยด้วยหรือเล่นด้วยอย่างเงี้ยมันก็มีนะนี่คือมุมมองของเมียนะทุกคนแต่ถามว่าอยู่กันไปแล้วทำความเข้าใจกันยังไงอีกมันก็เนาะทุกคนทุกคู่นั่นแหละเขาก็จะมีตัวแปรอยู่หนึ่งตัวที่จะทำยังไงก็ตามนะคนอื่นไม่สามารถเข้าไปเบียดได้หรือว่าเข้าไปซ่อมแซมส่วนนั้นได้นะคะนอกเสียจากคนคนนั้นเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะอยู่กับผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ตลอดไปมันจะมีการซอกแซกซ่อมแซมเข้าไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยสิ่งที่สิ่งที่เข้าไปในลักษณะนั้นก็จะทำให้ทุกอย่างผุพังนะคะกัดกร่อนจนไม่เหลืออะไรแล้วสุดท้ายก็คือการแยกทางทุกคนตัวนี้เราจะปลูกฝังเขามากว่าเธออย่าพยายามทำอะไรที่แบบว่าให้ฉันคิดมากกับเรื่องนี้นะแต่ว่าถ้าถามว่าฉันคิดมากเยอะไปไหมไม่หรอกแต่ฉันแค่อยากจะบอกเธอว่าถ้าเธออยากจะอยู่แบบสบายๆไม่มีปากเสียงบนชั้นศาล <laughs> ให้อยู่นิ่งๆ <laughs> บอกแฟนทุกคนไม่ได้ขู่นะแต่คือการบอกเล่าเขาก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็บอกว่าฉันก็แก่แล้วไม่รู้ฉันจะต้องไปขึ้นเอ่อโรงขึ้นศาลทำไมเพราะว่าการทำงานของฉันฉันก็เหนื่อยพอแล้วฉันอยากจะพักผ่อน ลูกเต้าก็เราก็ไม่มีด้วยกัน แต่ว่าเราก็มีความสุขดีนะ เขาก็พูดอย่างเงี้ย ก็นี่ไงไอ้ความสุขของเขาก็ตัวแมว ยั้วเยี้ยนะคะ สักพักหนึ่งที่ผ่านมาเนาะประมาณอาทิตย์กว่าๆยังแบบ คือยัง remind ได้อยู่ว่า เฮ้ย เรามีสัตว์เลี้ยงเยอะขนาดนี้เลยนะเธอ อืม แต่ปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณ สามสี่ ชีวิตแค่นั้นนะคะ ชุดแรกยังเหลือหมดนะคะ ครบทุกตัว แต่ชุดที่สองนี่ก็คือว่า generation นี้ก็คือเอาออกไปให้หมดเลย ไม่เหลือนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน แต่ก็ด้วยความที่เรามาอยู่จุดนี้นะ จุดนี้นะ ก็มีความคิดอีกหนึ่งอย่างเนาะ อยากจะแชร์ประสบการณ์กับทุกๆคนว่า การที่เราจะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่ครองที่ดี อย่าถามคำว่าสมบูรณ์แบบ อย่าถามคำว่าเหตุผล เพราะทุกๆวันอยู่กับแบบไร้เหตุผล คุณบอกว่ารัก รักคืออะไร หาคำตอบเจอไหม ทุกคนหาคำตอบเจอไหม อย่าให้คำตอบบอกว่า เฮ้ย เราทำเพื่อคนที่เรารัก เฮ้ย เราทำเพื่อสิ่งที่เราต้องการ เพราะบางทีมันดูเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ การเห็นแก่ตัวใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ทุกอย่างเลยที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย หาคำตอบไม่ได้ มันไม่มีคำตอบ มันไม่มีคำอธิบายด้วย เริ่มตั้งแต่การคบกัน เริ่มตั้งแต่การที่บอกจะบอกว่าอ่ะฉันขอคุณแต่งงานหรือว่าเราอยู่ด้วยกันเถอะนะ เนี่ย ก็ยังงงอยู่เลยมาจากไหน เออ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังงงอยู่เหมือนเดิม แต่ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจเข้าใจกันซึ่งกันและกัน เหตุผลเล็กๆน้อยๆมันก็จะเซียวไปทุกคน มันก็จะเจือจางกันไป เหมือนกับที่บอกว่าโอ้โหอยู่ด้วยกันทุกวันเหมือนกับแคทไฟท์อะ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีผลสรุปที่ดีเออ บางทีมันก็ เออ เรางี่เง่าเอง บางทีเขาก็งี่เง่าเกินไปอย่างเงี้ย มันก็บอกกันได้ง่ายขึ้นเนาะ ยังไงก็ตามนะคะ ใครที่มีคู่ครองฉันสามีฝรั่งเนาะ อยากจะให้ใช้บทเรียนนี้นะคะ หรือว่า ประสบการณ์ของสาวสว่างเนี่ยแบ่งปันไปได้นะคะ เพราะว่าช่วงหนึ่งในการใช้ชีวิตเนี่ย มันเหมือนกับเป็นกราฟเลยทุกคน มันจะเป็นลูกคลื่น ขึ้นลง ไม่มีใครตอบได้ว่ามันจะเกิดอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะเรามาเป็นสะใภ้เขา ยิ่งเป็นสะใภ้ใหญ่ด้วย โอ้โห โคตรลำบาก ลำบาก ลำบากมากด้วยนะ ลำบากกายไม่เท่าไหร่ แต่ลำบากใจนี่โคตรเฟี้ยวฟ้าวทุกคน ไม่ใช่ว่าเฟี้ยวฟ้าวในทางที่สนุกนะ มันอึดอัดมาก มันอึดอัดจริงๆ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเราก็ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีนะคะ ถึงบางบางทีเราต้องขึ้น เอ่อ เขาหลายลูก ต้องพูดอย่างเงี้ย เข็นครกขึ้นภูเขาเลยทุกคน แบกหามกันไป จะเหนื่อยจะล้าก็ต้องทน อดทน ใช้คำว่าอดทน เหนื่อยก็นิ่ง เหนื่อยก็พักอยู่อย่างนั้นตลอดบอกตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้ก็คืออ่ะ ทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดี ก็ขออย่างเดียวก็คือบอกกับแฟนว่า เราพยายามอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ถึงบางทีมันไม่ได้อาจลงรอยกันร้อยเรื่อง หรือว่าทุกๆเรื่อง แต่ก็ขอให้เราน่ะอยู่ด้วยกันด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายของแต่ละคน นะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะเอามาแชร์กันวันนี้ ยังไงก็ตามนะคะ ดูบรรยากาศอย่างเงี้ยสุดๆแล้วทุกคน ดูคุณชายก็ไปหาหมูหาหมอน จะไปไหน ลง <coughs> ลงเอ่อเปรแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเขาลงเปรยังไง <laughs> กลับมานะคะ นี่คือการต้อนรับ เพราะว่าบอกเขาว่าหาอะไรเครื่องดื่มเย็นๆไว้รอสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าฉันไปเอาดอกไม้มาเนี่ย ฉันก็อยากจะได้มีโมเมนต์ที่แบบว่าอยู่แบบสบายๆหน่อย เดี๋ยวเอามาให้ดูทุกคน ดอกไม้สวยมาก นี่เลย บอกเลยนะคะ ดาวเรือง ดาวเรืองดาวใจทุกคน ดอกแบบคือเบลอเตอใหญ่มากนะคะ นี่คือสีอ่าสีแซมส้มสดใสนะคะ สีเหลืองยังไม่ได้เอาลงดิน เพราะว่าวันนี้คิดว่าจะเอาแซมแล้วก็ทีนี้ก็จะวางให้เขาแบบเป็นพุ่มโตเลย เออ ชอบอะทุกคน ถามว่ากลิ่นเขามันหอมยั่วยวนไหม ไม่ชอบกลิ่นค่ะ แต่ชอบที่ว่า เขา มันเหมือนกับอะไรอะ มันทำให้เราคิดถึงเรื่องระหว่างตอนเราเป็นเด็กทุกคน มันจะมีสตอรี่นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ชอบอะพูดตรงๆ แล้วบังเอิญไปเจอต้นพริกมาอีกหนึ่งต้น แต่ก็สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วทุกคน มีอีกไหม ถามเขาขยันขยอมีอีกไหมเธอ ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ เขาพูดอย่างนี้เลย หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย แล้วนี่ก็คือล่าสุด น่าจะเราเห็นน่ะ ประมาณสัก สามอาทิตย์ที่ผ่านมามั้งทุกคน ก็เลยบอกว่าโอเค นั้นฉันจะเอาต้นนี้แหละ <laughs> ก็บอกเขา นี่ก็คือจะทำความสะอาดออกเลยนะคะ ทุกคนไม่รอช้าค่ะ จะเอาออกเลยนะคะ ไม่ให้เขาแบบ คือมีต้นรกๆเล็กๆขึ้นมา เพราะว่าต้องการให้เขาเป็นพุ่มที่โตนะคะ ไม่ให้เป็นพุ่มติดดินนะคะ และทีนี้ก็คือพวกใบแซมอย่างเงี้ย คือต้องเก็บออกให้หมดเลย เคล็ดลับของสาวสว่างมีหลายอย่างนะทุกคนนะ บางทีเนี่ยเล่าไปดีๆเนี่ยก็หาผักหาปลามาเลย <laughs> เนาะเขาเพราะว่าเขาเริ่มติดติดหมากแล้วนะทุกคนติดหมากติดผลแล้วอ่ะก็คือดอกเต็มแล้วนะคะ แล้วที่อยู่นะกับเราน่ะก็นึกว่าเขาจะสำลักน้ำฝนต่อทุกคนไม่ตุยค่ะ ปรากฏว่ายังอยู่ยังอยู่ยืดยาวอีกนะคะนี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะจากการใช้ชีวิตแต่งแดนแล้วก็การครองเรือนนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้สุขสมหวังทุกๆเรื่องแต่ขอให้อย่างเดียวคือ เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำและก็อย่าพยายามนะคะหาเรื่อง กันและกัน อืม งอนได้อะไรบ้างได้แต่สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดเราก็ยังต้องอยู่ด้วยกันนะคะคิดว่า เราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเป็นยังไง เขางอนเราอย่างเงี้ยแล้วเราจะงอนเขาไหม พยายามอธิบายให้กันและกันเข้าใจนะคะในการใช้ชีวิต หลักการมันอาจจะคนละหลักการแต่ เมื่อเรามาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะพยายามทำความเข้าใจเยอะๆ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดี โอเคนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเนาะกับวันนี้แล้วก็วันถัดไปด้วยนะคะช่วงนี้ ทางยุโรปก็คืออากาศดีเวอร์นะคะจนวันถึงวันศุกร์เลยนะแต่เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะดีอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆและก็ไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จมรรคผลและก็ร่ำรวยเงินทองตามที่ปรารถนานะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ มาค่ะทุกคนมาชมสวนกระถางนะคะนี่ก็คือ มะเขือเทศพันธุ์จิ๋วนะคะที่แบบอมหวานอมเปรี้ยวนะคะเวลาเขาได้ออกมาเต็มที่แล้วสุดๆค่ะทุกคน ต้นเล็กแต่ว่าดกนะคะเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่เตี้ยนะไม่ได้โตแบบสูงยาวเขาดีเหมือนกับทั่วๆไปนะคะแต่นี่คือเฉพาะ
ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อุตส่าห์ติดตามรับชมรับฟัง จนมาถึงช่วงสุดท้าย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย